สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาตอบคำถามยอดฮิตจากทางบ้านนะครับเกี่ยวกับตัวเลื่อยโซ่ไฟฟ้าขนาด 6 นิ้วของ Dr. Wood ตัวนี้นะ สินค้าที่อยู่ด้านในนะครับพอเปิดกล่องออกมานะ จะมีเป็นของเหล่านี้เลย อย่างแรกนะครับก็จะมีเป็นคู่มือตัวนี้ไปให้ 1 ใบ แล้วก็มีเป็นตัวเลื่อยโซ่นะครับ อันนี้อยู่ที่ว่าคุณลูกค้าสั่งเป็นสีอะไรนะ ถ้าสั่งสีแดงก็ต้องได้สีแดง สั่งสีดำก็ต้องได้สีดำนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ต่อไปนะครับจะมีเป็นแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ตัวนี้ ตัวนี้จะใช้รุ่น 99V นะครับไปให้ 1 ก้อนแบบนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นที่ชาร์จนะครับ มีที่ชาร์จให้ 1 อันแบบนี้ เป็นที่ชาร์จสำหรับแบตเตอรี่นะ แล้วก็มีไขควง 1 อันนะครับ ตัวนี้จะเป็นไขควงสำหรับปรับความตึงของโซ่นะ เดี๋ยวเราจะใช้งานให้ดูว่าใช้ยังไงกัน แล้วก็สุดท้ายครับตัวที่คุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะเลย ก็จะมีเป็นตัวบาร์นะครับ ตัวนี้ของเราบาร์จะเป็นขนาด 6 นิ้วนะ จะอัปเกรดเป็นขนาด 6 นิ้วแล้ว เดี๋ยวเราวัดขนาดให้ดูกันนะครับ สักครู่หนึ่งนะ แล้วก็สุดท้ายตัวนี้ครับจะเป็นตัวโซ่นะ ตัวโซ่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวโซ่สำหรับ 6 นิ้วนะ แต่ว่าความยาวเขาจะไม่ใช่ 6 นิ้วจะเท่าไหร่เดี๋ยวเราวัดให้ดูกัน มา นี่นะ แรกนะครับตัวบาร์นะ บาร์เราจะขนาด มันจะเกิน 6 นิ้วมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเผื่อระยะนะ นี่คือถ้าเกิดตัว 6 นิ้วครับ มันก็จะอยู่ช่วงนี้ แต่ว่าเขาจะต้องเผื่อระยะสำหรับการคล้องเข้าไปกับตัวเครื่องด้วยนะ ตัวนี้บาร์มันจะอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัว เลื่อย ตัวใบเลื่อยนะครับ ตัวใบเลื่อยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9 นิ้ว เพราะว่าคล้องตัวบาร์ไปแล้ว 6 ใช่ไหมครับ ส่วนอีก 3 นิ้วที่เหลือเนี่ยก็คือจะคล้องเข้าไปในตัวเครื่องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราตอนประกอบเดี๋ยวเราทำให้ดูกัน โอเคมาเราเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกของการประกอบนะ เราก็จะเริ่มจากการเอาตัวนี้เลยจะเป็น ฝาครอบนะครับ เอาฝาครอบตัวนี้ออกมาก่อน ไขตัวนี้ออกมานะ แล้วก็ฝาครอบออกมา นี่ครับ นี่บริเวณด้านนี้นะ ตัวฟันเฟืองตัวนี้คือเป็นบริเวณที่เขาเผื่อบาร์แล้วก็ตัวโซ่เพื่อให้เข้าไปคล้องได้ วิธีการประกอบใบเลื่อยนะครับ ทิศทางของใบเลื่อยเนี่ย ใบเลื่อยเราจะหมุนไปทางด้านนี้ จะหมุนไปทางด้านนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูด้านคมครับ ถ้าดูสิดีเห็นไหมครับ ตัวด้านคมเขาจะมีด้านคมกับด้านไม่คม ไหม นี่ฝั่งนี้จะเป็นเฉียงๆตัดลงไปแบบนี้คือด้านคมนะครับ ด้านคมก็จะต้องไปในทิศทางเดียวกับตัว ใบตัดแบบนี้ เพื่อที่เขาจะได้เหวี่ยงแล้วก็ตัวด้านคมก็จะกินเนื้อไม้เข้าไปนะครับ แบบนี้นะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าที่ซื้อไปประกอบแล้ว ตัดไม่ได้ลองสลับด้านดูนะครับ เพราะว่าบางทีคุณลูกค้าเอาไปแล้วสลับด้านคม เอาด้านสันไปตัดเงี้ยครับ มันก็จะไม่เข้าเราจะใส่เข้าไปกับตัวบาร์แบบนี้เลย แล้วเราก็จะคล้องเข้าไปแบบนี้เห็นไหมครับเขาจะมีพื้นที่เหลือแบบนี้เพื่อให้คล้องเข้าไป คล้องเข้าไปแบบนี้ นี่ พอคล้องเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงแกนระหว่างตรงกลางตรงนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปรับความตึงโซ่จะอยู่ในรูตัวนี้เลย พอเราได้แบบนี้แล้วเราอาจจะต้องจับไว้นิดนึงนะ เอาตัวฝาครอบครับ ครอบลงไป เหมือนเดิม ใช้มือช่วยกันจับนิดนึง แล้วก็ค่อยๆเอาตัวนี้ไขเข้าไป เรายังไม่ต้องไขแน่นนะครับ แค่ให้เขาตึงๆมือให้อยู่ได้นะ เพราะว่าเราจะต้องปรับความตึงโซ่ก่อน เพราะว่าตอนนี้โซ่เขาจะยังหย่อนอยู่ใช่ไหมครับ เราพยายามดึงตรงนี้ให้ตึงนิดนึง แล้วก็ บิดให้เขา ตึงมือพออยู่ได้ แล้วก็เราจะมาปรับความตึงโซ่กัน การปรับความตึงโซ่จะอยู่ตรงนี้เลยครับ เขาจะมีน็อต อยู่ตรงนี้นะ เราก็จะใช้ไขควงที่เราให้ไปเนี่ย ปรับความตึงโซ่ได้เลย เราจะหมุนไปทางตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อปรับให้มันตึงขึ้น หมุนตามเข็มนาฬิกานะ ตัวนี้ระหว่างการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดมันมีการหย่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นก็สามารถปรับได้ตลอดเลยนะ เราจะคลายตัวฝาครอบอะครับออกนิดนึง แล้วก็ปรับตัวนี้เพิ่มเข้าไปได้เลย นี่ครับ เห็นไหมเขาจะตึงขึ้นมาแบบนี้เลย พอตึงได้แบบนี้แล้วนะ แบบสปริงกลับนิดนึงแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เราก็จะล็อกตัวนี้ให้แน่นเลยนะ อันนี้ล็อกพอได้ระดับที่เราต้องการแล้วล็อกให้แน่นเลยนะครับ เพื่อที่ตัวบาร์โซ่ก็จะไม่เคลื่อน โซ่ก็จะไม่เคลื่อนนะครับ ให้เขาอยู่แน่นๆแบบนี้เลย เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เวลาใช้งานเราก็จะใส่เป็นแบตเตอรี่เข้าไปแบบนี้นะ นี่ลักษณะเขี้ยวแบตจะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะเขี้ยวแบตแบบนี้นะ ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็กดใช้งานได้เลย จะมีปุ่ม 2 ปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม start 1 อัน แล้วก็เป็นปุ่ม safety 1 อัน เวลาใช้งานต้องกดพร้อมกันนะ กด safety กับ start เรียบร้อยครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยสำหรับคุณลูกค้านะครับที่มีปัญหานะ สั่งของไปแล้วได้ของไม่ตรงปก หรือว่าได้บาร์ผิดไปนะครับ เป็นบาร์4หรือว่าตัวโซ่ที่ขนาดไม่ใช่ 6 นิ้วแบบนี้นะครับ สามารถทักกันเข้ามาเคลมสินค้าได้เลยนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ